เป็นผู้หญิงต้องมีมารยาทด้วยเลยกินเป็นผู้หญิงต้องสำรวมเป็นนางเอกเลยไม่ใช่เป็นคนรับใช้เป็นนางเอกไม่ไม่ไป็นตัวพยาตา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 ต้องกนรับใช้ยู้ลู่ Não vai dar certo, não! não, não, não.